พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รัก เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2564 ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องประชาชนทุกท่าน และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล และทิพยอำนาจทั้งมวล โปรดอภิบาลประทานพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเจริญด้วยพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาลทั่วทุกทิศานุทิศ สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่เหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบกาลนาน พี่น้องประชาชนที่รักครับ ปี 2563 ที่กำลังจะผ่านพ้นไป ถือเป็นปีที่ท้าทายและยากลำบากที่สุดปีหนึ่งของทั้งโลกและของประเทศไทย ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาด covid19 ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน เศรษฐกิจและสังคมอย่างสาหัส ที่ผ่านมาประเทศไทยได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่บริหารจัดการสถานการณ์covid19 ได้ดีที่สุดในโลก นี่คือสิ่งที่เราคนไทยทุกคนมีส่วนร่วมและควรภาคภูมิใจ แต่ตอนนี้ผมคงต้องเตือนทุกท่านว่าสถานการณ์ในช่วงเดือนต่อไปข้างหน้านี้ อาจจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และเราทุกคนต้องเพิ่มความระมัดระวังให้เข้มข้นมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัว นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่ง ในขณะที่ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเจ้าหน้าที่ และบุคลากรทุกฝ่ายกำลังทำงานกันอย่างหนัก หามรุ่งหามค่ำ พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ให้ได้ ผมขอให้เราคนไทยทุกคนได้ร่วมแรงร่วมใจกันลุกขึ้น สู้กับการแพร่ระบาดของโรคร้ายนี้อีกครั้ง ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด และทำด้วยความภาคภูมิใจว่าแม้เพียงสิ่งเล็กน้อยที่เราทำในทุกวัน ทั้งการใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาหมั่นล้างมืออยู่เสมอ และรักษาระยะห่างทางสังคม เหล่านี้คือภารกิจเพื่อชาติและเพื่อพี่น้องร่วมชาติไทยของเรา อาวุธที่สำคัญของเราคือความเป็นหนึ่งเดียวกันของคนไทยทั้งประเทศ ผมเชื่อมั่นว่าหากคนไทยทุกคนร่วมมือกันเต็มที่เหมือนที่ผ่านมา เราจะสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปได้ ด้วยพลังที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย นั่นคือความแข็งแกร่งของคนไทยที่พร้อมจะทำงานร่วมกัน เคารพและรับฟังซึ่งกันและกัน มีความรักห่วงใยกัน คนไทยที่พร้อมเสียสละความสะดวกสบายส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ผมขอให้พลังที่สำคัญของประเทศไทย ทวีคูณและแข็งแกร่งยิ่งยิ่งขึ้น ในพุทธศักราชใหม่ 2564 ที่กำลังจะมาถึง ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ของตนให้บังเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนเองและส่วนรวม เพื่อร่วมใจสร้างชาติไทยให้แข็งแกร่งในทุกสถานการณ์ ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขนี้ ผมขอให้คนไทยฉลองปีใหม่ในวิถีใหม่ ด้วยความระมัดระวังขั้นสูงสุด มีสติตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทในทุกเรื่อง ผมขอขอบคุณและเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ที่คอยอำนวยความสะดวกดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความราบรื่น เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจพลเรือนและอาสาสมัครทุกท่าน รวมถึงที่ปฏิบัติราชการอยู่ตามแนวชายแดน และเจ้าที่สาธารณสุขที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ covid19 พี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ เนื่องในวาระวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2564 ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ทุกท่านเคารพนับถืออีกทั้งเดชะพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกคน ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคล มีความสุข ความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากพยันตรายทั้งปวง มีกำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง และขอจงสำเร็จผลดังใจในสิ่งพึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน สวัสดีปีใหม่ 2564 ครับ